เอาแล้วครับผมก็กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนกันด้วยครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับการแข่งขันฟรีเกมนะฮะที่กัมพูชาครับเกม Mobile Legends นะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะติดตามแมตช์ทุกๆแมตช์ของสปปลาวให้นะครับ เกมแรกครับนะก็เจอกับมาเลเซียเลยนะฮะสำหรับสปปลาวครับจากการ draft ฮีโร่หรือการเลือกฮีโร่ครับก็ถือว่าน่าจะเสียเปรียบนะสำหรับสปปลาวนะครับเพื่อนๆเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะฮะถือว่าเลือกฮีโร่มาแก้ทางได้หลายตัวเลยนะครับ เพียงแค่เอาฟาฟามาตัวเดียวเนี่ยสามารถสยบอีฟได้เลยนะครับเพื่อนๆเอาละครับผมต้องจับตาดูกันให้ดีๆครับสำหรับเกมนี้ครับตัวแทนระหว่างประเทศครับไม่ว่าจะเป็นสปปลาวครับหรือจะเป็นมาเลเซียครับที่จะมีการปะทะกันอีกไม่กี่นาทีนี้แล้วครับโอ้โห แม่นะครับอะไรมันช่างน่ารักอะไรขนาดนั้นครับ <laughs> หลงรักสปปลาวกันมาเลยทีเดียวครับ <laughs> แม่นะครับ อย่างนี้ก็ผมเชียร์ลาวอยู่แล้วครับดูครับโอ้โห สาวๆสปปลาวแต่ละคนบอกเลยว่าน่ารักโคตรโคตร เอาแล้วครับผมตอนนี้ก็ใกล้ที่จะเริ่มเข้าสู่การเริ่มเกมแล้วนะครับต้องจับตาดูกันให้ดีครับสำหรับ2ประเทศนี้ครับเป็นเกมแรกนะครับผมคือเล่นแค่โบเดียวเท่านั้นครับเข้ามาก็มีการพอสกันเกิดขึ้นครับ แล้วก็จับตามมาดูที่ฝั่งของมาเลเซียกันก่อนครับ สำหรับทีมของสปปลาวเนี่ยอาจจะเล่นได้ในช่วงต้นเกมนะครับถ้าเกิดว่าอยากชนะในแมตช์นี้ครับมีทางเดียวครับต้องจบให้ได้ภายใน14นาทีนะครับเพื่อนๆถ้าหลังจาก14นาทีไปแล้วเนี่ยผมคิดว่าอาจจะยากสำหรับสปปลาวในการที่เข้าทำ damage ครับแล้วมีการ pause กันอีกแล้วครับคือแบบหยุดเกมกันบ่อยมากนะครับผมนะน่าจะแบบ อุปกรณ์มีปัญหาหรือเปล่าครับ เอาละครับผมตัดภาพมาอีกแล้วครับโอ้โหมากันทีเลเวล5แล้วนะครับผม คือตัดภาพกันมาตอนเลเวล2เลเวล3ครับตัดมาอีกทีคือตอนเลเวล5แล้วนะครับนี่ไปเก็บเลเวลกันตอนไหนครับผม โอ้โห ผมคิดว่าการจัดแข่งขันแบบนี้ก็อาจจะงงๆนิดนึงนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ต่อเนื่องนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีฉากกราฟิกนู่นนี่นั่นแบบเข้ามาแทนที่เยอะไปหน่อยครับเลยทำให้เราไม่สามารถที่จะจับรูปแบบเกมได้ทั้งหมดนั่นเองนะครับเพื่อนๆเอาแล้วครับผมตอนนี้ครับฝั่งสปปลาวเดินเกมขึ้นมาเลนทองครับเพื่อที่จะมากดเมริชาครับวิ่งเข้ามาหลัง creep ครับแต่ดูเหมือนว่าเมริชาจะ เห็นแล้วนะครับว่าสปปลาวกำลังรวมตัวที่จะเข้ามาปิดประตูตีแมวแต่ว่าเลนกลางโดนคาจาดึงไปสำหรับเทียริลาลาเฟลอสพุ่ง ulti เข้าไปและเรียบร้อยครับไปก่อนเลยครับผม1ตัวครับจากเทียริลาครับ เอาแล้วครับผมตอนนี้ครับสกอร์ทีมรวมตอนนี้อยู่ที่ 1-1 ครับและจังหวะนี้มีการ fight กันเกิดขึ้นกลางหลังป้อมแล้วเอาไข่ปั่นจังหวะนี้สวยแต่ damage อาจจะช้าหน่อยแต่ก็สามารถที่จะทำ damage ได้เรื่อยแล้วเก็บคาจาไปได้แล้วพยายามที่จะเอาเมลิชาต่ออีฟเปิด skill ติดแต่ว่าอีฟมาช้าเกินไปครับโอ้ต้องล่าถอยกันออกไปเลยครับสำหรับสปปลาวครับคือผมอยากจะพูดตรงนี้นะครับว่า damage ของสปปลาวเนี่ยต้องใช้ skill ทุกๆ skill เลยนะครับเพื่อที่จะ kill 1ตัวครับแต่นะครับผมมาเลเซียเนี่ยนะครับผมเพียงแค่ตัวเดียวก็สามารถที่จะ combo ทีมฝั่งของสปปลาวตายได้แล้วนะครับแต่ว่าในช่วงต้นเกมเนี่ย damage ของ ฝั่งของมาเลเซียเนี่ยอาจจะไม่แรงเท่าไหร่มันจะไปแรงช่วงประมาณกลางๆเกมครับแต่ฝั่งของสปปลาวเนี่ยจะจุดเด่นคือในช่วงต้นเกมนะครับก็อาจจะแบบหาฮีโร่ที่มาปิด job ได้ช่วงต้นเกมได้ไวนะครับเพื่อที่จะได้ไม่ยืดเยื้อครับในจังหวะนี้เฟดลินเข้ามาพลาดครับแล้วจังหวะนี้เรียบร้อยอาคายปั่นแบบนี้ครับแต่ว่าดูครับเนี่ยกว่าจะยิงเฟดลินตายตัวหนึ่งใช้ skill กันแทบหมดแล้วเอาแล้วคาจาวิ่งเข้ามาหลุดแบบนี้แล้วเรียบร้อยไม่ใช่คาจาเป็นลาฟลอสขอโทษทีครับแล้วพยายามที่จะมาเอาคาจาต่อแล้วคาจาเดินไม่ได้ครับโดนอิฟโลและเรียบร้อยครับเป็นเทียริสลาเก็บคาจาไปได้และเต่าตัวนี้น่าจะเป็นของฝั่งของสปปลาวไปเลยครับ เอาแล้วครับผมต้นเกมถือว่าเดินเกมกันได้ดีครับสำหรับฝั่งของสปปลาวครับวันนี้เราก็มาพร้อมเชียร์สปปลาวนะครับเพราะว่าสาวๆสปปลาวแต่ละคนนี่บอกเลยนะครับว่ากระสับกระส่ายนะครับผมคิดว่าคนไทยหลายๆคนก็น่าเชียร์สปปลาวกันเยอะนะครับเพราะว่าเป็นตัวแทนของภาคของเอเชียของเรานะครับผมที่ไปแข่งนะ เอาแล้วครับผมนะพยายามที่จะปิดเฟดลินครับเอาแล้วตัดภาพไปน่าจะเป็นการ replay แน่นอนครับแบบนี้ครับนี่ฮะจังหวะที่เฟดลินเข้ามาพลาดครับโดนอาคายปั่นเข้ามาแล้วดูครับลาเฟลอสพยายามที่จะเข้าไปเอาหลังแต่ว่าโดนอาคายปั่นอยู่ครับแล้ว ลาเฟลอสเข้าไปแล้วโดนปั่นติดกระแพงจากแนวหลังแล้วก็เรียบร้อยไปเลยครับนี่ฮะแล้วพยายามที่ไปเอาคาจาต่อครับคาจาเข้าช้าไปครับในจังหวะ fight กันกลางน้ำจังหวะตะกี้นะครับ เอาแล้วผมตอนนี้สกอร์ทีมเรานะครับผมพุ่งไปเป็นสกอร์6 kill แล้วนะครับส่วนมาเลเซียมีแค่1 kill เท่านั้นครับแต่ว่านะครับผมสกอร์ kill ก็ไม่ได้บ่งบอกว่าคุณจะเล่นได้ดี หรือว่าคุณจะมีโอกาสชนะสูงนะครับเพราะว่าเพื่อนๆเราสังเกตการเงินดีๆนะครับผมโดนแซงเพียงแค่ 2,000 เท่านั้นครับ บอกเลยว่าตอนนี้ครับสปปลาวครับกดได้แล้วต้องกดให้ยับครับเพื่อที่จะได้จบเกมได้ไวครับเพราะว่าถ้าอยู่ในช่วงกลางเกมเมื่อไหร่นะครับสปปลาวจะลำบากทันทีนะครับเพราะว่าถ้าเกิด fight กันจริงๆนะฮะในช่วงกลางเกมเนี่ยสปปลาวจะสู้ได้ยากครับสปปลาวเนี่ยจะเน้นเรื่องซีซีเยอะครับแต่ว่า damage จะน้อยมากๆครับคือพึ่ง damage กับมอสแล้วก็เทียริสลาอย่างเดียวนะฮะอีฟเนี่ยนะครับผมต่อให้ late game ขนาดไหนนะครับก็สามารถออกของป้องกันได้แล้วก็สามารถที่จะ skill แทบจะ ไม่ถึงดอกละ300อ่ะนะครับผม damage อีฟที่ออกมานะฮะ แต่ฟาฟาของฝั่งของมาเลเซียเนี่ยนะครับต่อให้คุณจะออกของป้องกันเวทขนาดไหนนะครับตัวบางๆโดนเข้าไปทียังไงก็จุกแน่นอนครับพยายามที่จะเอาคาจาแล้วดูคาจาต้อง flicker หนีออกไปแล้วน่าจะรอดครับและอีฟพยายามเปิด skill ulti แล้วพยายามที่จะเข้ามาเอาคาจาให้ได้แล้วสุดท้ายคาจาจะหนีได้หรือเปล่าดูเหมือนจะหนีไม่ได้แน่นอนและเทียริสลากระโดดจ้ำสวยครับและเรียบร้อยครับแล้วพยายามที่จะเอาต่ออีกหนึ่งตัวด้วยครับแล้วจะได้ไหมสำหรับเฟดลิน ulti ไปดอกเดียวเกือบตายหมด2ตัวแล้วสำหรับสปปลาวและสุดท้ายก็ได้เฟดลินครับฟาฟามาช้าเกินไปครับจังหวะไฟกลางน้ำตะกี้ครับ แล้วพยายามที่จะเอาป้อมเลยไหมครับเพราะอย่างที่เราพูดครับว่าต้นเกมเนี่ยนะฮะสปปลาวจะสามารถกดมาเลเซียได้แน่นอนครับแต่อย่าให้ขึ้นกลางเกมเมื่อไหร่ครับจะมีการพลิกแผงแน่นอนนะครับเพราะว่าเนื่องด้วย damage ของฝั่งมาเลเซียเนี่ยนะครับผม damage เขาจะเยอะกว่ามากๆครับเลยทำให้สปปเนี่ยนะครับผมอาจจะหมดก่อนนะฮะที่จะมีการ fight กันเกิดขึ้นด้วยซ้ำนะครับเพื่อนๆและจังหวะนี้ครับเป็นศึกชิงเต่าตัวที่2ครับเอาแล้วครับผมลาเฟลอยครับพยายามที่จะมาเอาเต่าพยายามที่จะบีบให้กับสปปลาวให้ล่าถอยไปครับแต่สปปลาวบอกไม่กลัวครับเพราะว่าตัวหน้า2ตัวคือตัวฟรีๆที่ถึกมากครับแล้วดูครับนี่ครับเฟดลินเข้าไปพยายามที่จะต้อง flicker หนีออกมาใครพยายามที่จะปั่นแต่อีเปิด skill ติแต่ว่าเป็นฝั่งของมาเลเซียที่ได้เต่าตัวที่2ไปครับแล้วดูครับกำลังชุลมุนกันอยู่ตรงนี้แล้วได้เป็นคาจามา1ตัวสำหรับมอสครับเอาแล้วครับผมจะเดินเกมปิดเลยไหมแล้วพยายามที่จะเอาลาเฟลอสแต่ลาเฟลอสพยายามที่จะหนีเหมือนกันและเรียบร้อยครับไม่สามารถที่จะฆ่าลาเฟลอสได้ครับโอ้โหไม่ได้พากนานรู้สึกเหมือนแบบว่ามีความกระตือรือร้นยังไงไม่รู้ครับสำหรับเราครับแล้วดูครับลาเฟลอสพุ่งหายไปเลยครับอีฟทำได้แค่ slow นะครับแต่ damage เขาอาจจะไม่ได้แรงเท่าไหร่ครับคือบอกเลยว่าถ้าอยากชนะเกมนี้ครับสำหรับสปปลาวนะครับมีเพียงวิธีเดียวเท่านั้นครับคือป้องกันมอสให้ได้ครับคือเทียริสลาเนี่ยมันเป็น damage ที่เขาหนักอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆคือเราไม่ต้องห่วงสำหรับเทียริสลาอยู่แล้วเพราะว่าเขาทั้งดูดเลือดแรงทั้ง damage หนักอยู่แล้วนะฮะปัญหาเลยคือถ้า damage ของมอสไม่ออกเนี่ยนะครับผมคือมันจะแทบจะไม่มี damage เลยนะสำหรับสปปลาวนะครับแต่ว่าฝั่งของมาเลเซียเนี่ยต่อให้เมลิชานะครับผมไม่สามารถทำ damage ได้ก็ยังมีฟาฟานะครับที่ damage เขามหาศาลมากๆแล้วก็เฟดลินนะครับที่ damage เขาก็ถือว่าระดับ 8 เลยนะฮะก็คือความแรงครับแล้วดูครับเทียริสลาพยายามที่จะเอาแต่ว่าจะตายเองแต่อาคายปั่นสวยครับโอ้ยแล้วแบบนี้ยังไงดีครับน่าจะไม่รอดเป็นการนะสำหรับเฟดลินไอ้คาจาครับแล้วดูคาจาพยายามจะหนีแต่ damage มันไม่เพียงพอแล้วดูกว่าจะ kill คาจาได้ไหมอีกทีเดียวและดูดิครับเห็นว่า damage มันไม่พอแล้วไม่รู้จะทำยังไงจะตายก็ไม่ได้อีพยายามที่จะตามแล้ว skill ยังไง skill ไม่โดนอีกครับผมน่าจะรอดแบบปาฏิหาริย์เลยครับสำหรับคาจาโอ้โห แต่ว่าอาไคก็ยังเก็บฟาฟาได้อยู่ครับแล้วดูนี่ครับเฟดลินตัวเดียวครับจะหวดกับ 3-4 ตัวนี่ฮะนี่คือความแข็งแกร่งของเฟดลินนะฮะที่หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นฮีโร่ที่ตกโถไปแล้วครับแต่จริงๆแล้วเป็นฮีโร่ที่แม่งโคตรตึงเลยนะ 3-1 4-1 5-1ยังเอาแทบไม่ลงครับสำหรับเฟดลินครับ โอ้โห แล้วเพื่อนๆสังเกตดูลานเฟลอสให้ดีๆครับจังหวะ fight เนี่ยลานเฟลอสจะไม่ค่อยได้อยู่เท่าไหร่ครับแต่ในเรื่องในการดันป้อมซะส่วนใหญ่ครับ ผมคิดว่านะครับผมมันน่าจะใกล้เข้าที่ช่วงกลางเกมแล้วนะฮะตอนนี้ผ่านไปแล้วประมาณ9นาที45วินาทีครับ คิดว่าช่วงเนี่ยนะเป็นช่วงของฝั่งของมาเลเซียแล้วแหละนะครับเพราะว่าจบได้ยังไม่มันยังไปไม่สุดพอนะครับเพราะว่าป้อมที่2ยังไม่ได้เลยนะสำหรับสปป.ลาว เอาแล้วครับผมพยายามที่จะเปิดหลอดครับตัวที่1ครับ ถ้าได้หลอดตัวนี้ก็น่าจะพาสปป.ลาวนะฮะดันได้ไปถึงป้อม3นะเพื่อนๆแต่ว่าเปิด wind walk มาแล้วครับสำหรับฝั่งมาเลเซียครับและจังหวะนี้ fight เกิดขึ้นแล้วดูนี่ครับ damage มันแรงกว่าเยอะฟาฟาเปิด skill ulti อีเปิด skill ulti แต่ว่าฟาฟา ulti ใหญ่กว่าครับแล้วดูครับลาสลอสพยายามที่จะเข้าไปล้วงหลังแล้วไปมาเป็นสปป.ลาวที่เกือบจะหมดดงครับเพราะว่าฝั่งของมาเลเซียอยู่กัน4ตัวแล้วโดนลุมตรงหวะนี้แล้วไม่น่ารอดเหมือนกันสำหรับเดลิลาเหลือแค่2ตัวเท่านั้นแล้วดูพยายามที่จะ warp กลับแล้วจะเห็นไหมเมลิชาไม่เห็นครับโอ้โหแล้วอย่างนี้เสียหลอดแน่นอนครับ นี่แหละนะครับผมอย่างที่เราพูดครับว่า damage มันไม่พอจริงครับ คือมันได้แค่ช่วงต้นเกมครับสำหรับฝั่งของสปป.ลาวที่เลือกฮีโร่เข้ามาครับเพราะว่า ถ้าหมอตายเนี่ยก็เท่ากับว่ารูปแบบเกมจะไม่มี damage เลยนะครับเพราะว่าจะมีแค่ damage CC นะเพื่อนๆนี่แหละครับผมปัญหาหลักของสปป.ลาวครับแต่ว่าฝั่งของมาเลเซียเนี่ยนะครับต่อให้เมดิชาตายก็ยังมี damage ของลาเซลอสครับต่อให้ลาเซลอสตายก็ยังมี damage ของฟาฟาครับต่อให้ฟาฟาตายนะครับผมก็ยังมี damage ของเฟดลินครับที่สามารถที่จะปะทะได้ 4-5 ตัวต่อ 1 ตัวของเขาเลยครับแล้วดูนี่ฮะจังหวะนี้เห็นไหมคือ damage แทบจะไม่โดนเลยนะครับสำหรับฝั่งของมาเลเซียครับแต่ว่าดูฝั่งของมาเลเซียครับใช้ damage กลับไป นิดๆหน่อยๆนี่ แถบของสปป.ลาวครับหายเกือบหมดเลยนะฮะในการ fight กันกลางน้ำจังหวะตะกี้ครับ โอ้โหถ้า replay เนี่ยนะครับผมจะเห็นว่า ตอนเขา replay มันเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า damage ของสปป.ลาวเนี่ย น้อยมากนะฮะแต่ว่า damage ของมาเลเซียเนี่ยจะหนักหน่วงมากๆนะครับก็อย่างที่เราพูดครับว่าการเลือกฮีโร่ของฝั่งสปป.ลาวเนี่ยจะเน้นในช่วงต้นเกมครับนี่ฮะดูฮะเฟดเลนตัวเดียวแล้วฟาดเข้าไปหายเลยครับเลือดครับดูฮะโอ้โหแรงจัดเลยฮะ นี่คือความแรงของเฟดลินเนี่ยเพื่อนๆฟาฟานี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะคือเป็นฮีโร่ที่แบบว่า ulti ทีมีสะดุ้งอ่ะหลายๆคนเวลาเจอฟาฟา ulti ก็น่าจะรู้สึกอยู่แล้วนะครับว่าการที่โดนฟาฟา ulti ยัดเข้ามาเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบทรหดมากๆนะครับ เอาเลยครับผมสถานการณ์ตอนนี้ครับคาจาครับแอบอยู่ข้างป่าครับสำหรับมาเลเซียครับแล้วจะมีประเด็นกลางน้ำกันเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าครับแล้วพยายามตอนนี้ครับสปป.ลาวเป็นฝ่ายตั้งรับแล้วนะครับคือจังหวะ fight แพ้กลางน้ำครั้งแรกนั่นแหละนะครับผมรูปแบบเกมเลยเปลี่ยนเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผ่านไปแล้วประมาณ12 นาทีครับ จากเกมที่กดดันมาเลเซียตลอดครับสำหรับสปปลาวแต่ว่าไปพลาดจุดกลางน้ำแค่จุดเดียวนะครับทำให้สปปลาวต้องกลับกลายมาเป็นเกมตั้งรับกันเลยทีเดียวครับ แต่ถามว่าเป็นเกมตั้งรับน่าจะดีกว่าไหมดีกว่าแน่นอนครับแต่ว่าปัญหาคือฟาฟาครับฝั่งสปปลาวต้องพยายามเก็บฟาฟาให้ได้ครับเพราะว่าฟาฟาเนี่ย ulti เขาจะไกลกว่าอีฟนะครับแล้วมันก็จะได้เปรียบกว่าก็เอาง่ายๆครับว่าการเลือกฮีโร่เนี่ยสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าถ้าเราโดนเลือกฮีโร่ดักทางเนี่ยก็คือจบเลยนะฮะอย่างอีฟกับฟาฟาเนี่ยนะครับผมอีฟอาจจะเป็นฮีโร่ที่มันอาจจะป่วนได้สูงนะครับแต่ว่าเรื่อง damage เนี่ยก็แรงไม่เท่าของฟาฟาแล้วก็ระยะการใช้ skill ulti เนี่ยของฟาฟาจะไกลกว่านะครับ ก็เรียกว่าเอามาแก้ทางอีฟเลยแหละสำหรับฟาฟานะฮะ เอาแล้วครับผมกลางน้ำจังหวะนี้ครับจะมีประเด็นกันหรือเปล่าครับต่างคนต่างอยู่คนละฝ่ายครับ เทียดิสลาครับ โอ้รูปแบบเกมมันนะผมบอกให้นะมันนะแต่เป็นเมื่อลองดูสกอร์ kill นะฮะสปปลาวนะครับผมนำไปถึง 11 kill นะฮะส่วนมาเลเซียเนี่ยนะครับผม kill ไปเพียงแค่ 5 kill เท่านั้นครับแต่ว่าการเงินจะเห็นได้ชัดเจนครับว่าการเงินของมาเลเซียเนี่ยนะครับผมจะนำอยู่ประมาณ 2,000 เลยนะครับเพื่อนๆถือว่าก็ไม่ได้เยอะหรอกสำหรับ 2,000 แต่ก็ในช่วงต้นเกมเนี่ยจะเห็นชัดเจนว่าสปปลาวเนี่ยการเงินจะนำอยู่ 2,000 แต่พอช่วงกลางเกมปุ๊บเนี่ยเห็นไหมนะครับผม damage หรือทุกๆอย่างเนี่ยนะครับมันจะมาเป็นใจให้กับฝั่งของมาเลเซียหมดเลยนะครับเพราะว่าเนื่องด้วย damage เขามีอิทธิพลมากกว่าไงถ้าพูดกันแบบตรงๆนะฮะ damage เขาจัดจ้านกว่ากับ damage ที่อยู่ระหว่างกลางๆนะครับแล้วก็ต้องพึ่งพาแค่ตัว 2 ตัวในการทำ damage นะแต่ว่าถ้าตัว 2 ตัวที่ฝั่งของสปปลาวมีไม่ว่าเป็นเทลิลาหรือเป็นมอสเนี่ยตายเนี่ย damage จะเป็นศูนย์ทันทีครับ แล้วนี่ครับพยายามที่จะวิงวับพยายามที่จะมาเอาแล้วบวกกันตรง fight ตรงนี้เกิดขึ้นแล้วดูครับฟาฟายัด skill ulti เข้าไปครับดูครับเนี่ยความแรงของฟาฟาและอีเปิด skill ulti ช้าไปหน่อยครับจังหวะนี้โนเนียกันอยู่แต่ดู damage ของสปปลาวมันไม่พอเห็นไหมนะครับผมมันไม่พอครับแต่ว่า damage ของมาเลเซียเนี่ยนะครับผมปล่อยแค่ไม่กี่ skill ก็สามารถทำลาย ความเสียหายแก่สปปลาวไปได้เยอะมากๆแล้วนะครับ โอ้โห ถือว่าเล่นดีนะสปปลาวครับ แต่ว่าฮีโร่อะเวลามันมีการ fight เกิดขึ้นเนี่ย คือ damage มันไม่พอจริงๆครับ มันเลยทำให้เวลาออก damage มันไม่ได้นะเพื่อนๆ คือมันพยายามที่จะแบบ kill ได้จะเห็นว่าเลือดเนี่ยนะครับ เหลือแต่น้อยๆทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าไม่สามารถที่จะเคลียร์จบได้ เพราะว่าการแบบ combo ของเขามันจบไปแล้วไงนะครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง บทเรียนเลยครับสำหรับสปปลาวครับในการเลือกฮีโร่นะฮะหรือว่าในการแบนฮีโร่นั่นเองนะครับ ก็เป็นฝ่ายของ มาเลเซียครับเอาชนะลาวไปได้ 1-0 ครับ เอาแล้วครับผมเรามาดูในเกมแมตช์ที่ 2 กันครับสำหรับสปปลาวเจอกับเวียดนามครับ ต้องบอกเลยว่าเกมนี้เลือกกันฮีโร่กันมาแบบตัวล้วงกันเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นอีฟเป็นลาสลอสเป็นโลริต้าครับ แล้วก็เลือกเป็นแบนเป็นพวกตัวทำ damage ระยะประชิดแล้วก็ระยะไอ้นี่หมดเลยนะครับ แบบเป็นตัวซีซีอ่ะถ้าพูดกันตรงๆนะฮะในเกมนี้นะครับเดี๋ยวต้องจับตาดูกันให้ดีๆครับ แต่ฝั่งของเวียดนามเนี่ยนะครับผมจะเลือกเป็นฮีโร่ combo กันมากกว่าครับไม่ว่าจะเป็นเมลิชาเป็นฟาฟ่าเป็น เฟรินครับหรือจะเป็นเทียริลาครับและตัวสุดท้ายโอ้โห เป็นไมโนทอร์ด้วยเว้ยคือบอกเลยว่านานๆทีนะครับผมเราจะได้เห็นไมโนโทในการแข่งขันครับและเป็นฮีโร่ที่ผมพูดเลยว่าเป็นตัว combo ทุกๆตัวของเวียดนามเลยก็ว่าได้ครับ เอาละครับผมจับตาดูกันให้ดีๆสำหรับเกมนี้ครับฝั่งของสปป.ลาวนะครับผมก็จะเน้นเป็นตัวล้วงครับส่วนฝั่งของเวียดนามครับจะเน้นเป็นตัว combo skill ครับถ้าพูดกันง่ายๆก็คือตัวซีซีเยอะนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าฝั่งของสปป.ลาวเนี่ยก็จะมีตัวซีซีก็คืออีฟนะ เอาละครับผมมาจับตาดูกันให้ดีครับสำหรับเกมที่ 2 ครับ เวียดนามเจอกับสปป.ลาวครับ บอกเลยว่าครั้งนี้นะครับผมถ้าเกิดสปป.ลาวแพ้เนี่ยนะครับก็ อาจจะไม่ได้เข้าไปรอบชิงแล้วนะครับเพื่อนๆก็ต้องรอติดตามเชียร์ทีมชาติของสปป.ลาวทีมไทย ทีมผู้ชายกันต่อนะครับ ทีมชายทีมผู้ชายเนี่ยเรียกสเต็มยศเลยนะฮะทีมชายกันต่อนั่นเองนะฮะในวันที่ 12 นะครับก็อีกประมาณ 2 วันนะเพื่อนๆทีมชายของสปป.ลาวจะเริ่มแข่งนั่นเองครับ เอาแล้วครับผมจับตามาดูที่ฝั่งของเวียดนามกันก่อนครับ ไมโนโทครับเดินเข้ามาแบบดิ่งๆเลยครับไม่กลัวครับ บอกเลยว่าไมโนโทเวลาตัวเลส damage เขาจะแบบน้อยมากนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะบอบบางมากแล้วลาฟลอพยายามที่จะไปเอาฟาฟาแต่ดูครับนี่พอเข้าไปเอาแล้วโดนเฟดลินงัดแบบนี้น่าจะไม่รอดแล้ว skill ไม่มีแล้วจะสำหรับลาฟลอและน่าจะบุยบุยไป first blood แรกครับนี่แหละนะครับผมคือตัวล้วงเนี่ยนะครับเรา อาจจะคิดว่าการที่เอาตัวล้วงเข้ามาในระดับ การแข่งขันแบบเนี้ยนะครับผมมันถามว่ามันดีไหมมันดีครับแต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับเขาก็ระดับเดียวกับเรานะครับเพื่อนๆพอมันระดับเดียวกันเนี่ยนะครับผมเวลาเราจะเข้าไปล้วงแต่ละตัวเนี่ยมันจะเข้ายากมากๆนะครับอันนี้กล้าพูดเต็มปากเลยนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วเวลาลงแข่งทัวร์นาเมนต์กันเนี่ยจะเห็นกันได้ชัดนะครับว่าคนเขาจะเล่นตัวที่นอก meta กันนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่นอก meta ที่ damage มันแรงไม่ว่าจะเป็นเฟดลินเนี่ยที่หลายๆคนบอกว่ามันเป็นตัวนอก meta นะแต่จริงๆแล้วมันยังติดใน meta ครับไม่ว่าจะเป็นฟาฟานะฮะที่คนไม่ค่อยนิยมเล่นกันสักเท่าไหร่แต่ก็หยิบยกขึ้นมาเล่นเพราะ damage มันแรงไงนะครับแล้วจังหวะนี้โอ้โหเป็นฝั่งของเวียดนามครับที่ได้ไปแล้วฟาฟาเปิด skill ติดแล้วดูครับนี่ damage ของฟาฟาครับลงแต่ละทีแล้วไม่มีตัวล้วงฟาฟาเลยครับเพราะว่าล้วงไม่ได้ครับนี่แหละปัญหาหลักเลยครับแต่โรลิต้ามาช้าเกินไปครับอีพยายามที่จะเปิด skill ulti แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ครับก็ต้องล่าถอยกันต่อไปครับสำหรับเวียดนามครับแต่เก็บไปได้ถึง2 kill จังหวะ fight กลางน้ำตะกี้ก็ถือว่าดีครับเพราะว่าได้เต่ามาด้วยนะเพื่อนๆโอ้เกมนี้บอกเลยว่าสปป.ลาวโดนบุกหนักมากๆครับ damage ก็มีนะฮะสำหรับฝั่งของสปป.ลาวครับแต่ว่าจะเป็น damage ที่จังหวะมีการ fight 5กันมากกว่านะฮะถึง damage จะเพียงพอนะฮะที่จะฆ่าฝั่งตรงข้ามนะเพื่อนๆแต่ว่าการเงินตอนนี้ก็ถือว่าโดนนำอีกแล้วนะสำหรับสปป.ลาวนะครับยังไงก็เอาใจช่วยสปป.ลาวนะเพื่อนๆเพราะว่าสาวๆสปป.ลาวน่ารักเหลือเกินนะฮะ <laughs> แม่นะครับผม เอาแล้วครับผมจับตาดูกันที่เลนบนกันต่อครับสำหรับคอร์ดครับคอร์ดเนี่ยเป็นฮีโร่ late game นะไม่ใช่ฮีโร่ต้นเกมนะเพื่อนๆแล้วก็ไม่ใช่ฮีโร่กลางเกมด้วยนะเป็นฮีโร่ late game นะคือต้องรอให้ late game แม่งถึงจะโหดมากๆสำหรับคอร์ดแต่ว่าต้นเกมกลางเกมเนี่ย ulti เบามากครับต่อให้ออกเป็นดาบดำมาแล้วก็เถอะนะครับก็ยัง ulti เบานะเพื่อนๆส่วนใหญ่แล้วคอร์ดเนี่ยเวลาเข้ามาเขาก็จะเอามาเป็นแก้แค้นเข้ามานะครับเพื่อที่เพิ่มให้ damage มันแรงมากยิ่งขึ้นเวลาเข้าจู่โจมแบบ ระยะประชิดนะฮะเพราะว่าการที่เรา ulti ยัดเข้าไปเนี่ยนะครับแล้วเราเข้าไปอยู่ในวง ของกลุ่มของศัตรูเนี่ยนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าจะโดน damage รัวๆมากๆครับแก้แค้นเนี่ยจะเป็นคาถาต่อสู้นะฮะที่เอาไว้แบบช่วยเหลือตัวเองได้ดีที่สุดนะฮะแต่ว่าเขาเลือกที่จะเอาเป็นชาลังเข้ามานะครับเพื่อที่จะปลดล็อกซีซีฝั่งตรงข้ามต่างๆครับแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยคือตัวล็อกจริงๆเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีเลยนะครับเพื่อนๆถ้าไม่ใช่เป็นเฟดลินครับ เอาแล้วครับผมเปิดกันต่อครับเพราะว่ามีการ pause เกิดขึ้นครับเป็นอะไรที่แบบว่าแย่มากๆนะฮะในการ pause นะครับ pause บ่อยมากนะครับผมบอกให้นะครับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์นะฮะการเล่นมือถือนะครับน่าจะมีสายหลุดอะไรนะครับ ก็ถือว่า ลำบากครับนะลำบากนะเล่นเล่นอยู่แล้วสายหลุดนะครับเพราะว่าการแข่งขันเนี่ยมันจะมีสายเสียบตูดนะฮะ ไอ้สายนั่นแหละผมไม่รู้ว่ามันเป็นสายอะไรแต่น่าจะเป็นสายไว้คุยกันหรือเปล่านะฮะ เอาแล้วครับผมนะจังหวะนี้ครับเวียดนามพยายามที่จะเดินเกมครับเอาป้อมกลางครับแล้วฟาฟาเปิด skill ulti ไล่เลยครับทำอะไรไม่ได้ครับนี่ฮะมันล้วงไม่ได้จริงๆครับนะ คือโดนเข้าไปคือโดน damage หนักอ่ะเพื่อนๆก็คือโดนฟาฟาเพื่อนๆก็ดูดิแล้วดูครับโรลิต้าครับโดนโอ้โหโดนทั้งฟาฟาโดนทั้งไมโนทอร์ไมโนทอร์ยังไงครับไมโนทอร์พยายามที่จะเข้าไปแต่เข้าไปไม่ถึงครับโดน slow ของอีฟก่อนครับแล้วจะมาเปิดหลอดเลยไหมสำหรับหลอดตัวที่1ครับแล้วเอาหลอดแล้วด้วยครับฝั่งของสปปลาวทำอะไรไม่ได้เลยครับเพราะว่าถ้าเข้าไปยังไงก็เจ็บครับเพราะว่า damage เขาแรงจริงนะและบัง5ตัวเลยครับสำหรับสปปลาวแล้วดูครับพยายามที่จะตัดแต่ตัดไม่ได้ครับเป็นเฟดลินที่ได้หลอดไปครับแต่ว่าโดนเมริชานะครับผมเก็บลาฟลอสไปได้ครับล้วงเข้าไปก็โดน damage หนักก็ไปไม่ไหวเหมือนกันครับสำหรับลาฟลอสครับเพราะว่าลาฟลอสเนี่ยตัวเขาบางครับนะเวลาเขาจะเข้าทำ damage แต่ละจังหวะเนี่ยมันเข้ายากครับ ต้องแบบ step ผิวจริงๆอ่ะนะครับต้องแบบผิวเลยอ่ะนะผิวแบบว่ามองกันแทบไม่ทันอ่ะแต่ว่าเขา save ดีครับนะต้องถ้าพูดกันตรงๆคือเวียดนามเขา save หลังดีมากครับในการที่จะสกัดไม่ให้เข้ามาล้วงได้ง่ายๆครับแล้วดูนี่ครับฟาฟ้าเปิด skill ulti ทีเดียวก็แทบตายแล้วนะครับต้องล่าถอยกันออกไปแล้วสำหรับสปปลาวครับตอนนี้เวียดนามฝั่งบุกครับผ่านไปแล้ว11นาทีนะครับผมได้มาเป็นป้อม2แล้วด้วยครับ เอาแล้วครับผมแล้วก็มาพร้อมกับหลอดด้วยสำหรับเทนิลาสำหรับป้อมบนครับ เอาแล้วครับผมคลิปดันสามทางแบบนี้ครับจะแก้สถานการณ์ยังไงครับสำหรับสปปลาวครับแล้วจะปล่อยให้แตกเลยไหมหรือว่ายังไงครับแล้วหลอดมาข้างบนแล้วด้วยครับแล้ว creep กลางเดินมาเป็น creep super ด้วยครับเป็นตัวใหญ่ครับแล้วลาฟลอพยายามที่จะเคลียร์ creep แต่ว่าดูเหมือนจะเคลียร์ไม่ได้แล้วโดนมาโนทอกระทุบไปก่อนหนึ่งทีแล้วดูครับหนีไม่ออกวิ่เกือบหนีไม่ออกครับฟาฟาเปิด skill ulti แรงมากครับแต่ว่าดูเหมือนจะไม่ได้ป้อมครับแต่ว่าได้เป็นป้อมบนไหมไม่ได้เหมือนกันครับสำหรับตอนนี้ครับสำหรับฝั่งของเวียดนามครับเอาแล้วครับผมบุกไม่เข้าแบบนี้จะมีปาฏิหาริย์ของสปปลาวหรือเปล่าครับที่สามารถที่จะเคลียร์ได้5ตัวแล้วก็ดันรอบเดียวจบได้แล้วโรทิต้าเปิด skill ulti เข้าไปแต่ว่าไม่มีตัวไหนติด stun เลยครับโอ้โหลำบากแล้วครับสำหรับสปปลาวตอนนี้ครับ อีฟพยายามที่จะเปิดป่าเคลียร์ creep ครับ เปิดป่าเคลียร์ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามครับ เอาแล้วครับผมยื้อได้1แมตช์ฮะยื้อได้1แมตช์ฮะเอาไงต่อดีฮะสำหรับฝั่งของสปป.ลาวครับ เพราะว่าดูจากรูปเกมแล้วเนี่ยนะครับจะเห็นกันได้ชัดนะครับว่าสปป.ลาวเนี่ยแทบจะ fight ไม่ชนะเลยนะครับในการ fight แต่ละครั้งนะครับเพราะว่าคือตัวล้วงของสปป.ลาวอ่ะมันเยอะเกินไปครับพอเยอะเกินไปเนี่ยมันไม่มีตัวชุลมุนนะฮะก็คือไม่ว่าจะเป็นลาปูนะฮะหรือจะเป็นราเฟลอสฟาฟา อีฟอย่างเงี้ยมันเป็นฮีโร่ที่แบบไอ้นี่ไงนะครับเป็นตัวล้วงหลังนะครับเป็นเพื่อนแล้วดูครับเรียบร้อยครับเทนลาครับมาตัวเดียวครับ แล้วดูนี่ครับไมโนทอร์มาตีป้อมครับแต่ว่า creep หมดแล้วครับเอ้ยไม่ใช่ creep หมดดิว่าฝั่งสปป.ลาวเขามาเสริมทันครับทำให้ไม่สามารถที่จะเคลียร์ป้อมกลางได้ครับถ้าได้ป้อมกลางเมื่อไหร่เนี่ยเวียดนามน่าจะต้องบุกแหลกแล้วแหละนะครับเพราะว่าถ้าดึงเกมไปมากกว่านี้ครับถ้าปล่อยให้คอร์ดเกิดนะปล่อยให้ลานเกิดเนี่ยผมบอกเลยว่ามีสะดุ้งแน่นอนนะครับสำหรับทีมฝั่งตรงข้ามครับเพราะว่าถ้าอยู่ในช่วงกลางเกมแล้ว late game เมื่อไหร่เนี่ยผมบอกเลยว่าลาเฟลอสสามารถที่เข้าไป combo ชุดเดียวแล้วฟาฟาตายได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเมลิชานะครับแต่ว่าเมลิชาเนี่ยยังมี barrier นะฮะในการใช้ skill ulti ของเขานะครับทำให้ลาเฟลอสเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าถึงระยะประชิดของเขาได้นะครับเพราะว่า barrier มันจะคุ้มกันพวกระยะประชิดอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ เอาแล้วครับผมจะทำยังไงต่อครับสำหรับฝั่งของสปป.ลาวครับมีทางเดียวครับก็คือต้อง def อีกแล้วครับนะ เกมแรกเจอกับมาเลเซียก็ต้อง def ครับเกมที่2เจอกับเวียดนามก็ต้อง def เหมือนกันครับ เอาแล้วครับผมพยายามที่จะดันอยู่นะสำหรับเวียดนามนะฮะแต่ก็กังกังกึ่งกึ่งนะฮะเหมือนจะรอหลอดตัวที่2ครับ น่าจะรอหลอดตัวที่2ครับถ้าได้หลอดตัวที่2คิดว่าน่าจะจบเกมได้ไม่ยากเท่าไหร่นะเพราะว่าตอนนี้การเงินนำห่างมากๆนะครับนำเกือบหมื่นแล้วนะครับเพื่อนๆ อุไมโนทอกระโดดทุบมาครับเห็นโลริต้าอยู่ตรงนี้ครับเอาแล้วครับผมน่าจะได้หลอดเป็นฝั่งของเวียดนามแน่นอนนะครับตอนนี้ครับน่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดครับเป็นเฟรลินที่ได้หลอดไปครับสำหรับหลอดตัวที่2ครับนาที24ครับเป็นหลอดเสริมพลังด้วยครับ งานหนักแล้วครับทีนี้ครับเพราะว่า damage มันไม่ได้แรงเท่าไหร่อ่ะสำหรับฝั่งของสปป.ลาวนะครับเพราะว่าโดนกดตั้งแต่ในช่วงต้นเกมเลยนะครับทำให้ damage เนี่ยน่าจะสู้ได้ยากครับเพราะว่าการเงินถือว่าโดนนำห่าง10,000แล้วนะตอนนี้ครับ35,000กับ 45,000นะเพื่อนๆการเงินตอนนี้นะถือว่า นำห่างอยู่พอสมควรนะฮะนำห่างเยอะเยอะเลยแหละนะครับ10,000อ่ะเยอะอ่ะคือบอกเลยว่า10,000เยอะมากครับการเงินเนี่ยนะครับผมถ้าอยู่ในช่วง late game แล้วเนี่ยของครบ 6 ชิ้นแล้วเนี่ยเงินมันก็ไม่ได้เป็นส่วนสำคัญแล้วนะฮะก็คือ step ฝีมือแล้วฮะแต่ดูเหมือนว่าจะได้ยื้อละไหมไม่ได้ยื้อแล้วมั้งเนี่ยผมดูจากทรงเลยฮะแล้วดูครับเวียดนามพยายามที่จะดันจากเลนบนครับแล้วปล่อยให้หลอดดันเลนกลางไปครับนี่ครับอีเปิดพยายามเปิด skill ดิคอร์ด ulti ยัดเข้าไปแต่ก็ไม่สามารถทำ damage ได้เลยครับเพราะว่า damage คอร์ดเบามากๆอย่างที่เราบอกครับแล้วโลริต้าพยายามยื้อแต่ว่าลาเฟลอสพยายามเอาแต่ดูครับยิ่งเข้าไปล้วงยิ่งตายเองครับสำหรับลาเฟลอสและดูนี่ฮะการยิงของเมลิชานี่ยิงเร็วยิงแรงยิงทะลุนรกจริงๆครับและเทียริลาพยายามที่จะฟาดและเรียบร้อยครับจบจนได้ในแมตช์ที่2ครับต้องขอแสดงความเสียใจกับสปป.ลาวด้วยนะฮะที่แพ้2นัดติดนะฮะแล้วก็ ไม่น่าได้เข้ารอบแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวรอตามเชียร์ลุ้นทีมของผู้ชายกันต่อนะฮะจากสปป.ลาวในวันที่ 12 เดือนนี้นะครับเพื่อนๆ